ครับวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะครับเช้าอีกวันหนึ่งที่เราปั่นมาเที่ยว ชมวัดเก่าแก่ของ Samui นะครับ ชื่อวัดสำเร็จ นะครับ ตั้งอยู่ตำบลมะเร็ดนะครับ ใกล้ตลาดหัวถนน นะครับวัดนี้จะเป็นวัดเก่าแก่โบสถ์นี้นะฮะ จะเป็นโบสถ์ที่เก่าแก่มาก แล้วก็เป็น สถาปัตยกรรมของศรีลังกานะครับ ผสมกับจีน นะครับ ซึ่งสร้างขึ้นเมื่อพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ นะครับ โดย โดยช่างที่เป็นพระนะครับ แต่ จะเป็นเอกลักษณ์อยู่อย่างหนึ่งก็คือโบสถ์ โบสถ์อันนี้นะฮะโบสถ์หลังนี้จะใช้ปะการังนะครับ คือปะการังปะการังมาแทนแทนอิฐนะครับ แต่นี้ก็ดีมันจะได้รับการปฏิสังขรณ์ใหม่ ขึ้นมารอบหนึ่งนะครับผุพังไปตามกาลเวลา แต่เนื้อปะการังที่ทำเป็นก้อนอิฐนะฮะเนื้อปะการังแล้วก็เอามาทำเป็นก้อนอิฐยังยังเป็นอยู่เหมือนเดิม นะครับ ยังเป็นอยู่เหมือนเดิม แต่ว่าตอนนี้ขาดการดูแลนะครับ ขาดการดูแล ผมคิดว่าเป็นเป็นวัดหนึ่งในในเกาะ Samui ที่ที่น่าเที่ยวชมนะครับ